โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะฮะไอ้ไทยแลนด์ใน Minecraft นะครับ อยู่ผมอีกเช่นเคยนะฮะ กับวันอาทิตย์ ใช่ไหม อาทิตย์ที่แล้วผมไม่ได้มานะ เพราะว่าผมกำลังฟิตนะฮะ ผมฟิตอะไร ใช่ครับ อาทิตย์ที่แล้วผมสอบรอดอวันจันทร์นะฮะ วันอาทิตย์ผมเลยไม่ได้ว่าง ทำนี้เท่าไหร่นะ ผมมัวแต่เตรียมตัวเตรียมเอกสารเตรียมใจ โอเคไหมสร้างสนามบินกันต่อนะคราวที่แล้วนะผมผมได้เออไม่ได้บอกนะ ข้างล่างนี่ทุบออกหนึ่งบล็อกนะปกติสมัยก่อนมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันจะเป็นมีบล็อกอย่างนี้อยู่มีกระจกแล้วเป็นบล็อกอย่างนี้อีกอันหนึ่งนะฮะ ไล่ลงมานะไล่ใหม่นะฮะให้มันตรงนี้มันเล็กลงไปอีกหนึ่งบล็อกนะฮะ ข้างล่างเนี่ย ตอนนี้จะได้เป็นสองบล็อกนะที่เป็นสามบล็อกนะให้ข้างบนเป็นสามบล็อกนะครับเพื่อที่จะว่าให้มันเท่าไหร่ มีสมดุลมากกว่านี้นะดูสวยใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวนะแล้วตอนที่ผมไม่ได้ถ่ายนะผมทำอีกอย่างคือผมขยายรันเวย์เพิ่มไปอีกประมาณยี่สิบบล็อกนะฝั่งนี้ฝั่งนู้นไม่ได้แตะนะ ฝั่งนี้นะ โอ ไอ พี แคมป์ผม แล้วก็ผมสร้างอุโมงค์ลอดใต้รันเวย์ไปนะซึ่ง อุโมงค์ก็ประมาณอย่างเงี้ย นั่นแหละครับ ฝั่งนี้นะเพิ่มแล้วก็หอภาคารไม่ใช่หอภาคารหอควบคุมการบินนะมาเริ่มกันเลยดีกว่า โอเคครับเราเว้นระยะห่างจากถนนไว้ เยอะพอสมควรนะฉะนั้น เรากะก่อนว่าตรงไหนที่จะเป็นจุด แรกสุด ทางเข้าทางออก เหมือนว่ามันจะไม่พอดีมันจะได้เป็นตรงนี้แทนใช่ ตรงนี้นะฮะ มาร์กจุดไปก่อนครับสร้างเสาขึ้นมาเพิ่มอีกหนึ่งบล็อกนะ ต้องไม่ต้องสร้างข้างบนนี้ลืม สร้างถึงแค่ตรงนี้พอละ อย่างนี้นะครับแล้วก็ ที่นี่ไม่ได้ใช้บล็อก โอเค จบสอนสร้างสนามบินแล้วนะครับผมจะสอนสร้างเอ่อ เครื่องบินแน่ๆอยู่แล้วเครื่องบินขนาดกลางไม่ใช่บินอันนี้นะเครื่องบินขนาดเล็กอันนี้ไม่เกี่ยว เออใช่อีกอย่างหนึ่งผมลืมไปผมติดป้ายนี้ด้วยป้ายสนามบินนะ แต่เดี๋ยวว่างๆผมจะสอนทำอยู่ดีไม่ต้องห่วง มาตรงนี้เพิ่มนะครับ แล้วก็ใช่ Minecraft มีอัปเดตใหม่นะ หนึ่งจุดสิบ นะครับผมมีบล็อกซึ่งเขาเอาไว้สำหรับการ copy place นะฮะได้เหมือนกับไอ้นี่เหมือนกับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ mod อะไรนะ เอ๊ะหมายถึงลืมชื่อไปได้ World Edit นะฮะใช้ได้ใกล้เคียงกันมากนะครับในการ copy structure เนี่ยสิ่งปลูกสร้างนะฮะไป ไว้ในอีกที่หนึ่งได้นะครับแล้วก็เซฟเป็นรู้สึกจะเซฟเป็นโค้ดไม่ได้เซฟเป็นไฟล์ ฉะนั้นก็จะได้แค่ใน World นั้นรู้สึกว่าจะเป็นอย่างนั้น นะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่ใช่พวกใช้ mod เก่งนะ โอ้ ถ้าได้ยินเสียงก่อสร้างนะ ก็อย่าคิดมากครับ บ้านผมตรงข้ามบ้านกำลังก่อสร้างกันอยู่นะ โอ้ โอเค ทางเราก็จะสร้างเป็นทางโค้งอย่างนี้นะครับผม ทางโค้งนะครับ อ่า ลืมบอกไป ทางโค้งถ้าเราจะสร้างทางสามบล็อกนะครับ เวลาโค้งนะฮะ ถ้าจะสร้างสามบล็อกมันจะดูกลายเป็นเหลือแค่สองบล็อก ฉะนั้นเวลาโค้งเนี่ยฮะ เห็นไหมผมจะเนี่ย ตรงนี้สามบล็อกใช่ไหมนี่คือทางตรง พอโค้งปุ๊บ จะเปลี่ยนเป็นสี่บล็อกนะฮะ สี่บล็อก สี่บล็อกเรื่อยๆนะครับผม <coughs> จนถึงจุดที่คิดว่าพอแล้วนะ หรือจุดสิ้นสุดของมันที่เป็นทางตรงอีกรอบนะ ก็ทำเป็นสามบล็อกใหม่นะ อย่างนี้ใช่ไหม มันจะเหลือจุดอย่างนี้ คุณก็ค่อยไล่ไป อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ เรียบร้อย เห็นไหม ง่ายจะตาย ฉะนั้น เวลาจะสร้างทางโค้งนะครับ ผมต้องคำนวณให้ดีๆนะ ถ้าสร้างสเปซสปะก็อาจจะสวยไปอีกแบบนะ แต่ผมก็ไม่เก่งแนวนั้น เท่าไหร่ สเปซสปะ ใช่ อัปเดตใหม่นะ มีบล็อกใหม่อยู่ไม่มากนะครับผม คิดว่าถ้าเกิดอัปเดต ไม่ใช่ถ้าเกิด อัปเดตใหม่อย่างนี้แล้วนะ ผมก็ จะสร้างบ้านสไตล์อังกฤษได้นะ เพราะว่ามันมีบล็อกใหม่ ซึ่งมันคือบล็อก รู้สึกจะเรียกว่าอะไรนะ Nether Wart ป่ะ ลืม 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 ลืมดูกัน ไอ้นี่ สวยมากเลย เอามาทำบ้านอังกฤษได้อย่างสง่าผ่าเผยชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะ ไม่รู้ถ่ายวันอาทิตย์ วันนี้จะได้อัพโหลดหรือเปล่าเนี่ย เน็ตอนาถมากเลย เอาจริงๆผมถ่ายกักตุนมาเยอะมาแล้ว ทั้งสอนสร้างโรงแรมขนาดเล็กในโทรศัพท์แล้วยังมีอันนี้อีก เฮ้ย เซ็งจริงๆ แป๊บนึงโอเค เราจะได้ทางเข้าอย่างนี้นะ ทางเข้าเราจะสามารถที่จะสร้างเพิ่มได้อีกนะ สร้างเป็นที่ร่มอย่างนี้นะ ให้ผู้โดยสารได้ลงมาอย่างนี้ได้ อย่างนี้นะฮะ แล้วก็กระจกสิครับรอเลย ผมจะเอาคอม พี ซี ผมไปซ่อมภายในไม่นานนี้แล้วล่ะ เดี๋ยวเราคงจะได้เจอกันในคอม พี ซี <laughs> บ้างนะ แล้วก็อินเทอร์เน็ตก็จะเปลี่ยน มั้ง ไม่รู้เหมือนกัน หวังว่าจะเปลี่ยนนะ เพราะว่าไม่ไหวจริงๆ อย่างนี้อยู่ไม่ได้เลย อาจจะต้องมีตอนต่อไปอีกนะ สร้างข้างใน หรือจะสร้างเสร็จภายในวันนี้เลย ไม่น่าจะทัน เดี๋ยววิดีโอจะยาวเวลาอัพโหลดเป็นชาติอีก ถ้าเราอัปโหลด เอ่อ อะไรนะ ประมาณวิดีโอไฟล์ประมาณสอง เอ่อ สองนาทีมั้งน่าจะงั้น แต่ว่าไม่ใช่สองนาที ยี่สิบนาทีมั้ง แต่ว่า อื้อหือ อัปโหลดเป็นชาติเลย อย่างนั้นผมก็ไม่ค่อยไหวเหมือนกัน เดี๋ยวนะ มา เราจะสร้างนี่ครับ เราจะใช้ บล็อกหินนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ จัดต่อไปเลยนะ ด้วยบล็อกควาสนะครับ ทางขึ้นน่าจะรู้นะว่าเราจะทำยังไง เฮ้ย บินดิ โอ้ เราก็ขึ้นไปบันไดวนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ เอ้ย พาที่สุด อันนี้ทำให้เราเสียเวลา ถ้าเป็นบันไดอย่างนี้คุณรับประกันได้เลยว่าคุณจะไม่หัวฟาดนะ เราสร้างสูงขึ้นมาเท่ากับหลังคาเราสร้างนะ เห็นไหม แล้วเจาะหน้าต่างตรงนี้หนึ่ง แล้วเว้นสองเจาะหนึ่งนะ เนี่ย ตรงนี้สร้างสูงขึ้นมาประมาณนี้ใช่ไหม หลังคาเราสร้างประมาณนี้ใช่ไหม เราสร้างสูงกว่าหลังคาประมาณสองบล็อกนะฮะ แล้วก็ นี่ ตรงนี้ อย่างนี้ นี่ อย่างนี้ โอเคนะ ลบระเบิดนะ <laughs> เรียบร้อย เราจะได้อย่างนี้นะครับ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเริ่มทำชั้นที่เขาเรียกว่าอะไร จุด จริงเราสร้างได้ง่ายกว่านี้ก็ได้นะ แต่ว่าผมอยากสร้างแบบนี้ทำไม มันสวยกว่ามั้งเหมือน แต่ว่าครั้งที่ผมสร้างไปถือว่าสวยมากเลย จริงแล้วถ้าสร้างอย่างนี้แล้วคุณจะต้องเอาปลายรันเวย์ไว้ด้านนี้ ยังไม่จบแค่นี้หรอก อืม สงสัยช่วงนี้ติดสร้างเรือไปหน่อยนะ เลยอาจจะดูประหลาดประหลาดไปหน่อย อืม ใช้บล็อกสีแดงนะฮะ เฮ้ยบล็อกใหม่มาแล้วนี่ลองหน่อยดีไหม น่าสนน่าสนลองหน่อยดีกว่า ไม่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย เอาแบบเก่าไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมขอหาวิธีสร้างบล็อกใหม่ไปก่อนนะ เพิ่งจะมาครับ อยู่ระหว่างการค้นคว้านะ มีบล็อกใหม่รู้สึกเหมือนจะมีเยอะนะมีแต่ว่าที่ผมชอบอัปเดตนี้มากที่สุดก็เพราะว่านี่แหละ มันมีการที่เราเขาเรียกอะไรสามารถที่จะใช้ คล้ายๆกับ World Edit ได้นะฮะ ซึ่งนั้นช่วยเยอะมากในการสร้างของผมนะฮะโครงการคอนโดใหญ่ๆของผมก็จะได้เสร็จไวมากขึ้นนะฮะ นะเราก็คงจะจบตอนนี้ไว้ประมาณสักเท่านี้แหละแล้วอาทิตย์หน้าผมจะมาสร้างอันนี้ต่อ ข้างในนะฮะ ต้องมีการที่จำหน่ายตั๋วนะฮะ แล้วก็ ที่นั่งรอนะฮะ เรื่องมีข้างหลังที่ต้องทำลานจอดรถเพิ่มนะแล้วก็ตกแต่งตรงนี้ด้วย จริงตรงนี้ก็ดูไม่สวยเท่าไหร่เลยเพิ่มอีกสักบล็อกหนึ่งตรงนี้นะครับ ทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลงเพราะว่า อะไรเพื่อความสวยงามมากขึ้นนะมา ดูอนาถจังเลยจากมุมนี้ ถ้าเราดูจากมุมนี้ก็โอเคนะไม่ได้แย่ไป โอเคแล้วคงจะจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะ สัปดาห์หน้าเจอกันกับการสอนสนามบินขนาดกลางนะฮะ เราจะสร้างเอ่อนี่เพิ่มโรงเก็บเพิ่มตรงนี้นะครับ เราจะสร้าง ข้างในของ terminal นะครับ แล้วก็ ตกแต่งส่วนที่มันยังร่อยหรออยู่นะตรงนี้ พอจบจากตรงนี้แล้วผมจะไปสอนสร้างเครื่องบินนะฮะ ส่วนวันธรรมดานะผมผมอาจจะอัพโหลด เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร Minecraft พี อี นะครับ เพิ่มนะ เพราะว่าผมสอนสร้างโรงแรมขนาดเล็กไปแล้วยังไม่ได้อัพโหลดเลย ฉะนั้นก็เจอกันนะฮะ วันนี้ โชคดีนะครับทุกคนนะครับ สวัสดีครับ